รู้สึกเหนื่อยบ้างไหมครับ <laughs> ปวดขาบ่ครับ ปวดอยู่ <laughs>
อยู่แต่ใจสูง แม่เรื่องสัตว์หนึ่งข้างบน
อ้าวมีเกือบสุดท้ายแล้วครับ
เอายังมีอีก
ยังมีอีกครับ เดี๋ยวให้ คุณน้องๆลงมาก่อน
ได้ขึ้นไป
โอเค ขึ้นได้ครับขึ้นได้ข้างบนมีพื้นที่ โอเค โอเคครับขึ้นมาแล้วฮะ จุดสูงสุดของวัดแห่งนี้ครับวัดพระธาตุเรืองรองเป็นไงบ้างหัวหน้า
ขึ้นสวรรค์แล้ว
ขึ้นสวรรค์แล้วสวยไหมครับมุมข้างบน
สวยสวยสวยสุดยอดมาก
พาทุกท่านมาชม
เขียวขจี
มุม 360 องศาครับ ยอดพระธาตุเรืองรองครับเป็นวัดแห่งหนึ่งของพุทธศาสนิกชนในอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับพี่น้องเราเอง ครับพาทุกท่านมาดูบรรยากาศข้างบนกันครับเขียวชอุ่มเขียวรอบทิศทางกันทีเดียวครับ360 องศา นี่ฮะมุมไหนก็สวย ไม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาหนึ่งย่ายมาหนึ่งคืนฮอนมาเขา สั้นสูงสุด ว่าธรรมดาทีเดียว โอ้โหวิว สวยมากครับข้างบนครับ ฝั่งนี้เป็นชุมชนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบริเวณวัด สอง รอบๆข้างก็เป็นทุ่งนาครับเขียวขจีทีเดียว นะฮะก็ เป็นอีก จุดหนึ่งครับที่ พวกเราทั้งหลายพุทธศาสนิกชนครับแวะมาทำบุญ กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณวัดนะครับ นี่ที่ประดิษฐานพระบรมธาตุ ผมของพระอรหันต์นั่นเองนี่ครับ อาจจะ ย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้น ยายเรามาหอดกระบนแล้ว แม่บ่ธรรมดา ดีครับเป็นจุดสูงสุดแล้วนะครับ ของวัดแห่งนี้นะฮะ อย่างนี้เลยครับ โอเคนี่มุม360องศาอยู่ข้างบนนี้ฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น จุดจอดรถแล้วก็เข้ามาบริเวณวัดเส้นทางที่เห็นก็คือเส้นทางที่เป็นเส้นทางเข้ามานะครับ ถ้าไล่ตามเส้นทางไปสู่นู่นก็จะไปทางซ้ายมืออำเภอเมืองศรีสะเกษ นะครับ ถ้าท่านรู้จักสะพานขาวสะพานดำก็ข้ามสะพานมาฝั่ง ไปอำเภออุทุมพรก็จะมีแยกสามแยกออกมาทางขวามือครับ แล้วก็ มาตามเส้นทางนี้เลยครับโอเคครับก็หยิบบรรยากาศ ข้างบนครับของวัดพระธาตุเรืองรองมาฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบสายบุญฮะ มุมด้านล่างประมาณนี้เลยครับ ข้างล่างก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกหนึ่งแหล่งครับ ทางวัดก็จัดหา กิจกรรมของคนโบราณโบราณครับบ่งบอกถึงวัฒนธรรมและประเพณีของคนอีสานบ้านเรา นะครับตามมุมต่างๆของวัดครับก็จะเห็น นะครับเป็นสื่อเรียนรู้เยอะแยะทีเดียวนะครับ วันหยุดนี้ครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็เห็น นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาโดยประปรายครับมีบ้างอยู่นะฮะ มาเรื่อยๆครับ วันนี้มา3วัดครับวัดแรกก็คือวัดป่า ศรีมงคลครับวัดถ้ำพญานาค ตำบลโคกจานนู่นแหละนะครับ อุทุมพรวัดที่2วัด สระกำแพงใหญ่อุทุมพรศรีสะเกษเช่นกันแล้วก็วัดใกล้กันเข้ามาเมืองเรื่อยๆครับก็คือวัดนี้ฮะ วัดพระธาตุเรืองรองโอเคครับก็ นี่แหละฮะบรรยากาศ โอเคครับ ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพามา ผู้เฒ่าก็ขึ้นฮอด
มองเห็น
เป็นไงครับถ้ามีอีกชั้นหนึ่งขึ้นไหมครับ
ขึ้นค่ะ
<laughs> ขึ้นบ่ยาย
ขึ้นค่ะ ขึ้นไปจนสุด
ขึ้นได้เจ้าสุดจักปีเลยครับ
70 กว่า
70กว่าเราจะไปซื้อหวย
โอ้ที่ถามนี่คือ
กว่านี่เท่าไหร่ครับ
เอางี้เอาสองยายบวกกัน
สองยายบวกกัน
จ้ะแล้วก็จะได้เลขค่ะพอดีเลย
70กว่านั่นก็ 70
ได้เลข 3 หลักพอดีเลยค่ะ ยาย73แล้วนะ
73แล้วบ่ครับ
3 ซื้อเอา นี่72
อันนี้72
72
โอ้โห145
140 115
145น่ะสามตัวพอดีเลย
จับ 3 ตัวพอดีเลย
145
แม่นบ่ถือบ่ยาย ถือบ่ ถือ ถือลงไปซื้อเลยบัดเนี่ย
โอ้โหยางขึ้นเสยเลย
ค่ะ
มาจากทางไหนครับยายครับ
มาแต่ เท่าไรตกลง
น้ำเกลี้ยง
น้ำเกี้ยง
5 ปีบวกกันสองยาย
โซนออกทาง
ตั้งกันทะลง
กันทะล่มครับพายุเนาะทางพุทธครับผม
ไปแล้วค่ะผ้าแม่
ครับสุขภาพดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ปัญญาจากไง
บัดยามลงสิลงยากคือลงง่ายกว่าเก่าบ่ฮู้เด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ ครับก็มากราบไหว้ขอพรกันได้ครับ ที่จุดนี้เลยฮะ วัดพระธาตุเรืองรองครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวลงแล้ว <laughs> ลงแล้วฮะ ครับก่อนที่จะจากกันไปจริงๆครับหยิบ แหล่งเรียนรู้อีกหนึ่งแห่งนะครับภายใน ที่ประดิษฐานพระธาตุนะครับทาง จุดนี้ก็จะบ่งเขาเรียกว่าจัดแสดงครับ อนุรักษ์วิถีชนเขาเรียกวิถีชีวิตสี่เผ่าไทย นะครับอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ โชว์นะครับจัดเป็นตู้โชว์นะครับแสดงให้เห็น ฝากลูกหลานของเรานะครับได้ เรียนรู้กันนะครับว่า ตามความเป็นมาของท้องถิ่นเราจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าการ กินอยู่การความเป็นอยู่การดำรงชีพสมัยโบราณโบราณเป็นอย่างไรนะครับนี่ฮะ จะแสดงให้เห็นเลยอันนี้เช่นกันครับ ของโบราณนะฮะ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไงนี่ฮะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรโฮงกระบอง เป็นที่จุดกระบอง เขาเรียกเพื่อให้เกิดความเพื่อให้มีแสงใช้นะครับ ครับ ครับลงมาข้างล่างสุดแล้วนะครับนู่นแหละครับ จุดที่เราขึ้นไปชมวิวเมื่อสักครู่นี้ฮะ ครับ ชั้นบนสุดเลยครับของพระธาตุนะครับชั้นที่6นะฮะ โอเคครับก็ ฝากขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยว มีสถานที่ดีๆน่าไปนะครับก็จะหยิบมาฝากผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
มึงเราวิ่งเลยได้ปะ
3 2 ยัง